สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
ข้อ 19 นะครับ ให้หารากที่ 3 ของลบ 5,832 นะก็จะไปตั้งหารก็ได้นะครับ ตั้งหารดู ใช้เริ่มจากแม่ 2 ก็ได้ เริ่มจากแม่เล็กๆก่อนที่ใช้ได้เลขคู่ เพราะฉะนั้นแม่ 2 ใช้ได้ ตั้งหารดู พอตั้งหารก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ จนหยุดเลยถ้าลองไปตั้งหารดูเสร็จแล้วเนี่ย เราจะพบว่าเจ้า 5,832 เนี่ย มันคือ 18 คูณกัน 3 ตัว โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่ามันก็คือลบ 18 ยกกำลัง 3 นั่นเอง รากที่ 3 ของลบ 18 ยกกำลัง 3 นะครับ ขอเขียนใหม่ ใส่วงเล็บให้หน่อย ใส่วงเล็บแบบนี้ก็ได้ ไม่มีผลอะไรนะครับ เพราะว่า ลบยกกำลัง 3 ก็ได้ลบอยู่ดี ซึ่งรากที่ 3 แต่ข้างในก็ยกกำลัง 3 เพราะฉะนั้นตัว รูทเนี่ยหมดความหมายไปเลย ก็เหลือแค่ลบ 18 นะ ก็ตอบตัวเลือกที่ 3